ครับ สวัสดีครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันต่อครับ ผมใช้Telegram สร้างโปรแกรมขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ เป็น Bot ส่วนตัวนะครับสำหรับช่วยงานนะฮะ โดยใช้ GPT-3.5 Turbo นะครับ เป็นโมเดลนะครับ ที่ผมทดลองแล้วว่าเหมาะสมที่สุดนะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายและก็ผลตอบที่ตอบออกมา อันนี้ยังไม่ได้ fine-tune นะครับ เอาแบบหยาบๆก่อนนะครับ แต่ว่าก็ช่วยงานได้ ยกตัวอย่างวันนี้นะครับ ก็คือทำงานเนี่ยนะฮะ ผมก็ <coughs> มีการใช้ Telnet ติดตั้ง เซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือใช้ Linux นะฮะติดตั้งใหม่ ปกติเนี่ยนะครับ ชุดคำสั่งบน Linux เนี่ยมันก็มีเยอะเราก็เข้าใจนะครับ แต่ว่า คำสั่งบางคำสั่งเราก็อาจจะเวลาอาจจะน้อยนะฮะ เราก็ถามใช้วิธีการถามอย่างเดียวเลยนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะฮะ ผมจะติดตั้ง Firewall นะฮะ สำหรับ Linux นะฮะผมก็ถามมาแล้วก็เซตก็ทำไปเรื่อยๆตามนะฮะ นี่คืองานส่วนหนึ่งโอเค นะครับ ก็งานก็เสร็จนะครับ ต่อมาผมก็ติดตั้งพวกโบรกเกอร์ MQTT นะครับ จริงๆ ผมก็ติดตั้งมาหลายรอบแล้วแหละ ผมก็ติดตั้งได้แหละ แต่ผมขี้เกียจ ไปหาก็เลยใช้วิธีการ copy paste เอา ก็ ทำให้เราทำงานได้ง่ายและเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ สำหรับงานคนที่ทำงานบริหารเนี่ยนะฮะ แล้วจะต้องอาศัยคนอื่นช่วยงานเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีเลย แม้กระทั่งการ add user นะครับ ผมก็ ใช้วิธีการเข้า ถามอย่างเดียวเลยนะฮะ โอเค ทีนี้นะครับ เสร็จเนี่ยเรามีงานอีกงานหนึ่งคือผมต้องทำวิดีโอคอนเทนต์นะครับ สอนลูกค้านะครับ ผมก็สร้างวิดีโอคอนเทนต์เสร็จ ตั้งแต่การสร้างวิดีโอคอนเทนต์นะครับ การสร้างหัวเรื่องนะครับ การสร้างบทความนะครับ หรือ แม้กระทั่งการสร้าง SEO นะฮะ เป็นเลขาได้อย่างดีเลยนะครับ เสร็จแล้วโอเค หลังจากนั้นผมก็มาปรับแต่งนะฮะ ปรับแต่งแก้ไข ในที่สุดผมก็จะได้วิดีโอหนึ่งวิดีโอที่ส่งให้ลูกค้า นี่คืองานที่ เป็นประจำที่ AI สามารถช่วยเราได้นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยนะฮะ 20 เหรียญ ส่วน API เนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวอาจจะลองไปดูสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับผมก็ใช้ Canva ช่วยหรือว่า โปรแกรมอื่นๆช่วยบ้างเล็กน้อยนะครับ ในการสร้างงานก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับ เห็นไหมผมขี้เกียจจำ บันทึกอย่างเดียว เราไปดูค่าใช้จ่ายกันสักนิดนึง นะครับ เมื่อวาน 4.84 วันนี้ 4.82 นะครับ ก็ประมาณ 0.2 เหรียญนะครับ ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่น่าสนใจ นะครับ มันก็คุ้ม กับการที่เรา ใช้เครื่องมือคือ AI นะฮะช่วยเราทำงานนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งก็คือ ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ของผมก็ ใช้เป็น VPS Server นะครับ โอเค ก็ คลิปนี้เนี่ยนะฮะอยากจะอธิบายให้ฟังว่าจริงๆ ถ้าพัฒนานะฮะ ซอฟต์แวร์นะครับ อย่างถ้าเกิดผมใช้ LINE Bot นี่มันก็ยุ่งยากนะครับ ผมก็หนีมาใช้ตัว Telegram นะครับ ก็เรียนรู้เรื่องการติดตั้งการใช้งาน Telegram การเขียนโปรแกรมสักหน่อยนึงนะครับ ทีนี้นะครับ หลายๆอย่างเนี่ยนะครับ ก็พูดตรงว่าผมไม่ได้เรียนรู้หรือจบ ทางด้าน programming มาแต่อย่างใดนะครับ สาขาที่ผมจบก็เป็นสาขา ทางด้านวิศวกรรมนะครับทำนองนั้นนะฮะ ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ ก็ใช้ประสบการณ์ในการเขียนในการทำงานนะครับ ในการสร้างโปรแกรมนะฮะหรือ โปรแกรมอีกตัวหนึ่งตอนนี้ที่กำลังทำอยู่คือโปรแกรม พัฒนาเรื่องของ การแปลภาษานะครับ โอเค ตอนนี้ผมต้องการที่จะแปลภาษาจาก ภาษาพม่าเป็นภาษาไทย เพราะว่าสาเหตุก็คือ ในการทำงานนะฮะเรามีแรงงานต่างด้าวเนี่ยเยอะนะครับ ซึ่ง ต้องการใช้การพูดคุยนะครับ ซึ่งวิธีการอันหนึ่งคือการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก หลังจากนั้นเนี่ยฮะเราอาจจะไปต่อกับโปรโตคอลตัวอื่นสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ว่าการติดต่อด้วย Telegram ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ใช้วิธีการนี้ค่อนข้างจะสะดวกหน่อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดตามครับว่าความคิดผมเป็นยังไงนะครับ กับโลกใหม่ของ AI ครับ ขอบคุณมากครับ